คนร้อยคนก็คงมองเราร้อยแบบไอ้คั้นจะให้เราไปเป็นทุกแบบตามที่เขามองก็คงไม่ไหวแต่ถ้าเขาว่าอะไรมาเราก็คงต้องฟังฟังไว้ถ้าไม่ดีก็แก้ไขแล้วเราก็ทำดีตามแบบของเราไปแค่นั้นก็คงจะพอเนี่ยจริงๆนะโยมคนร้อยคนก็มองเราร้อยแบบให้เราก็ไม่ว่างที่จะไปเป็นทุกแบบตามที่เขามองก็คงไม่ไหวแต่อะไรเขาว่ามาก็คงต้องฟังฟังไว้ ถ้าดีก็ทำต่อไปถ้าไม่ดีก็แก้ไขแล้วก็เป็นคนดีตามแบบของเราไปแค่นั้นก็น่าจะพอในครั้งเราจะไปปิดตาปิดตาแล้วก็ไม่ให้เห็นเขาจริงๆคนที่เขากำลังพูดถึงเราเขากำลังพูดอยู่ปิดหูหมดเขาก็กำลังพูดอยู่นะปิดตาหมดตาเขาร้อยคู่แสนคู่ล้านคู่เขาก็กำลังมองเราอยู่เหมือนเดิมนะอย เพียงแต่เราไม่เห็นเขาแต่บางอย่างเนี่ยทำมันไม่เห็นได้ดมันก็ดีนะบางอย่างไม่เห็นได้ก็ก็ดีกว่ามั้งนะเราก็ก็เพียงแต่ว่าเห็นด้วยใจก็แล้วกันว่านะเขาร้อยคนมองเราร้อยแบบน,เนะเราน่าจะเป็นอย่างนั้นเราน่าจะเป็นอย่างนี้เราน่าจะเป็นอย่างโน้นตามใจเขาเนี่ยเขาก็อยากให้เราเป็นไปตามนั้นตามนั้นตามนั้นมนนนันก็แหมร้อยคนร้อยใจนะพันคนพันใจเราก็ดีตามที่เราคิดว่าดี แต่มันคิดเองไม่ได้นะก็ต้องไปเปรียบไปเทียบกับศีลส,สมาธิปัญญาไตรสิกขา